จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนใครว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวงราศีพฤษภระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 วันที่ 2 ถึง 3 คุณจะสามารถจัดการเรื่องงานต่างๆ และทุกอย่างจะราบรื่นดีมากเลยค่ะ วันที่ 4 ที่ 5 บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปพักผ่อนหรือไปทำบุญ หรือบางท่านก็ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หาที่พักผ่อนหย่อนใจ หากท่านใดที่ยังทำงานอยู่ วันนั้นก็จะเป็นวันที่คุณจะเป็นวันที่สบายๆและก็ราบรื่นดีมากเลยค่ะ และบางท่านก็มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงงานแต่งหรืองานมงคลต่างๆ งานบุญงานกุศล วันที่ 6-7 การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จดี และบางท่านก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีลูกค้าใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ และการเงินก็จะสะพัดดีด้วยค่ะ จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ท่านที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของคนรักบ้าง และสำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ยังลังเลไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกยังไง หรือบางท่านก็โสดสนิทไปเลย ส่วนเรื่องสุขภาพก็จะเป็นปวดหัวบ้างเป็นบางครั้ง